โอเค ไม่มันกึกเองกึกเรียบเฉยๆไม่ใช่เหรอ
เอามีดนี้แหละ ทำให้มันได้ขนาดก่อน วัดเนี่ย 327.5ตรงนี้นะสีดำๆนี่นะอันนี้ไม่ได้ต้องสลับเมตรเสร็จแล้วเนี่ย ลงเข้าไปประมาณสัก1 มิล พอละมิล2 มิลพอละแล้วก็เอามีดขาวแต่งมุมมันจะอ๋อ taper นู้นมุมแล้วเอาคมๆเลยเดี๋ยวสบายแต่งเอา แต่ยัง อันนี้มีดมันความเร็วตัดไม่ได้เอาน้ำมันหล่อลื่นหน่อย